ครับ เรามา ลองเช็คโปรแกรม OakRc Design กับโปรแกรม Midas นะครับ 2015 นะครับ คราวนี้ผมลองโมเดลใน Midas แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เราได้ค่าโมเมนต์บวกนะฮะที่ 10824.6467 นะครับ ส่วนโมเมนต์ลบเนี่ยอยู่ที่ลบ 17634.23 นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราได้กราฟมาแล้วนะฮะ ขึ้นมาแล้ว เสร็จแล้วให้ Midas Design มานะฮะ เราจะได้ Midas Design มานะฮะ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับ จะได้เหล็กบนเหล็กด้านโมเมนต์ลบนะครับ ด้านโมเมนต์ลบเนี่ยเป็นเหล็กบน 4 เส้นเหล็กล่าง 2 เส้นนะฮะ ใช้ DB 20 นะฮะ เหล็ก ปอกนี่10 มิลนะครับ ส่วน ตรงกลางคานนะครับ middle ก็เหล็กบน 2 เหล็กล่าง 3 นะครับ เป็น DB 20 นะฮะ เหล็ก 10 มิล ระยะห่าง spacing 22 เซนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูโปรแกรม OakRc นะฮะ เราก็ใส่ข้อมูลลงไปครับ B1 นะครับกำลังคอนกรีต210 FY 4000 นะฮะ FYS 2004 นะฮะ ขนาดคานเท่ากัน 25 50 นะครับ covering เนี่ยเรากำหนดไว้ 3 เซน แล้วก็เป็น continuous นะครับ โมเมนต์บวกเราก็ใส่เข้าไปเฉือน shear เข้าไป โมเมนต์ลบใส่เข้าไป shear แล้วเราเลือกเหล็ก 20 เหมือนกันนะครับ แต่คราวนี้เราลองเปลี่ยนเป็นสมมติเราลองใช้ FY 2004 นะฮะปุ๊บ กดเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วกด F1 นะฮะปั๊บ ทำให้เราดูว่าเหล็ก 6 มิลเนี่ยระยะห่างของเหล็กปลอกเนี่ยประมาณ ตรงกลางคานตัว section A ก่อนนะครับ เหล็กล่างก็ 3 เส้นเหมือนกันนะฮะ เหล็กบน 2 เส้นเหมือนกันนะฮะ section B เนี่ยเหล็กบน 4 เหล็กล่าง 2 นะฮะ แต่ระยะเหล็กปลอกเนี่ย ใน Midas เนี่ยมันเป็นเหล็ก 10 มิลนะฮะ แต่คราวนี้เราใช้ 6 ดูนะฮะ คราวนี้เราลองเปลี่ยนเหล็ก 10 มิลดูนะฮะเราเป็น 3,000 ฮะ เหล็ก 10 ไม่แน่ใจนะครับ กด F1 นะฮะ ปั๊บ จะได้ เหล็กนะฮะ 10 มิลเนี่ยครับระยะ spacing เป็น 22 เซนที่ตรงกลางคานและตรง เสาเนี่ยประมาณ 14 เซนนะฮะ คราวนี้เราไปลองดูใน Midas ดูนะฮะ 8 นะครับ อันนี้ 22 23 ตรงกันนะฮะ ตอนนี้ตรง แต่ FY เนี่ย ที่ไม่ได้เนี่ยผมคาดการณ์ว่าของ Midas เนี่ยน่าจะใช้ 2004 นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปนิดหนึ่งนะฮะ ลองดูไปแก้ดู นิดหนึ่ง ถ้าเราเอาเป็น 2004 นะฮะ แต่ 10 ใส่ F1 ดู 10 23 แล้วก็ 11 นะฮะ 8 9 10 11 นะฮะ นี่ฮะออกมานะฮะ ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับออกมา แรงเฉือน